Aurora tarot นะคะ วันนี้เราจะมาดู ดวงราศีพฤศจิกกันนะคะ ราศีพฤศจิกเนี่ย ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ พฤศจิกในธาตุน้ำ โห เหมาะเลย วันนี้เรามาเข้าเรื่องของพิจิกกันดีกว่า ราศีพฤศจิกจะเป็นเช่นไรบ้าง ราศีพฤศจิก ตัวตนของเขาเป็นตัวตนที่ทำความ balance แล้วก็เติมความสมบูรณ์ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายและตัวเอง ความสมบูรณ์ต้องมีความเมตตาต้องมีความ เขาเรียกว่าเมตตากรุณาอยู่กับเขาหมดในในราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ชาวราศีพิจิกเนี่ย จะเป็นคนชอบลุ่มหลงเนาะ จะเป็นคนชอบมี sense หรือไม่ก็ ชอบไปในเห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็นน่ะ แล้วก็ มักจะเขาเรียกว่ามักจะมองในเรื่อง ในเรื่องเขาเรียกอะไรอะทาง สิบแปดบวกอะ อ่าเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าอย่างนั้นน่ะซะส่วนใหญ่ แต่ เอาธรรมะเข้ามาช่วยบ้างนะคะ เอาแสงสว่างมาช่วยบ้าง เพราะว่าถ้าคุณมัวแต่มานั่งคิดแต่ไอ้เรื่องของ สิบแปดบวกเนี่ย คุณจะไม่เห็นแสงสว่างอะไรนะคะ ต่อให้คุณยิ่งใหญ่ค้ำฟ้ามาจากไหนเลย คุณก็จะไม่ได้อะไรเลย เพราะเดวิลจะพาให้คุณดิ่งลงนรกอย่างเดียว เพราะฉะนั้นความผิดความถูก แล้วก็เขาเรียกว่าความเขาเรียกว่าความคิดของคุณน่ะ คุณต้องคิดให้ได้นะคะว่าณเวลานี้คุณลุ่มหลงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ดึงสติกลับมาให้อยู่กับตัวคุณเองนะคะ ด้วยธรรมะคุณไม่ค่อยสนใจ คุณจะไม่ค่อยพิจิกจะไม่ค่อยสนใจเรื่องธรรมะเรื่องคำสอนเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะสนใจในตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นไพ่เตือนมาแล้วตัวตนของคุณก็คือทำ balance ให้ดีเงินทองที่คุณหามาได้มันเหนื่อยมันยากเนี่ย คุณก็จะประสบความสำเร็จ การที่คุณจะได้แต่งงานกับใครสักคนเนี่ย คุณจะมองเขาแบบว่า เขาต้องยอมคุณอะมันเป็นไปได้ยังไงอะคะ อย่างนั้น มันต้องเขาเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง win-win กันนะคะ เดี๋ยวนี้ มันไม่ใช่ว่า โอ้โห ผู้หญิงไปแบกอะไรหนักๆแบบผู้ชายอย่างนั้นไม่ใช่ เท่าเทียมกัน สิทธิเท่าเทียมกันไม่ใช่แบบนั้น สิทธิเท่าเทียมกันหมายถึงว่าเวลาคุณคิดอะไรคุณอย่าเอาเปรียบผู้หญิง คุณอย่าทำให้เขารู้สึกเหมือนว่าเขาเป็นทาสคุณอะตื่นเช้ามาแล้วยังต้องมานั่งหุงข้าวหาปลาให้คุณ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของผู้หญิงมันไม่ใช่นะคะ อย่างนี้มันคือการใครทำอะไรได้ทำ ใครช่วยอะไรได้ช่วย ไม่ใช่เอาเปรียบอย่างเงี้ยมันไม่ถูก และอีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่หลงไปในอบายมุขเนี่ยง่ายมาก แล้วคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยจะชอบ ธรรมะเท่าไหร่ ชาวราศีพิจิก ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ขอโทษนิดนึง ไม่ใช่ทุกคน อันนี้เราอ่านตามไพ่เฉพาะบางคนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่า เฮ้ย ฉันพิจิก ฉันก็ปฏิบัตินะ ฉันก็ แต่มันยังไม่เข้าถึงไงคะ บางคนปฏิบัติแต่มันไม่เข้าถึงอ่ะ นุ่งขาวห่มขาวก็จริงอะ แต่จิตยังอิจฉาริษยาคนอื่นอยู่เลย อย่างเงี้ย บางคนนะ โอ้โห บวชมาตั้งนานต้องนมมาตะบะแตกอย่างเงี้ยค่ะ มันมีเยอะแยะไป เพราะฉะนั้นการที่เราเอา เอาไพ่มาเปิด เอาไพ่มาอะไรเงี้ย มันเป็นสนุกสนุก อย่าไปซีเรียส แต่ถ้ามันไปตรงกับเรา เราก็แก้ไขก็แค่นั้นเอง เราไม่ได้มาทำให้ ให้แตกแยกว่า เฮ้ย มันพูดไม่จาไม่ดีเลย อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ เราแค่มาเล่าสู่กันฟัง เผื่อว่ามันไปตรงกับคุณกำลังจะทำอยู่พอดี มันจะเป็นประโยชน์กับคุณทันทีเลยนะคะ แต่ถ้ามันไม่ตรงก็ผ่านเลยไป เอาแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณก็จะเป็นผู้หญิงที่มีเซนส์ มีอะไรที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่น แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ชาญฉลาดมองการไกล แล้วก็มักจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น อ่า เป็นความงดงามประจำตัวคุณเองอยู่แล้ว คุณจะมีความเฉลียวฉลาด ความงดงามหุ่นที่พอดีคนพิจิกจะเป็นหุ่นที่พอดีและสวยงาม และส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความคิดที่เจริญเติบโต หมายถึงว่าคิดที่จะสร้างนู่นสร้างนี่ แล้วมันเป็นผลที่ดีสำหรับเขาไงฮะ การหาเงินหาทองของเขาก็จะสำเร็จ แล้วก็การเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การแบ่งปันเขาก็ทำได้ เขาทำได้ดี เขาก็ balance ได้ดี แต่ว่าติงนิดเดียวตรงที่ว่าอย่าลุ่มหลงอะไรมาก เพราะว่าพอเรามีสตางค์หรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ คือเราทำได้อ่ะเราก็โอเคเราทำได้เรามีบุญ เราก็แบ่งบุญเนี่ยให้พ่อให้แม่เรา ง่ายๆนะ ขอบคุณพ่อแม่ที่ทำให้เรามีตัวมีตนมีธาตุสี่ขันธ์ห้าอยู่ในตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ เราอุทิศบุญกุศลให้พ่อแม่เลย เพราะอย่างน้อยพ่อแม่ก็ กำเนิดเรามานะคะ อย่างน้อยเราไม่นึกถึงใครอ่ะคนอื่น โอ้ฉันไม่เชื่อ เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนฉันไม่เชื่ออะไรนะ ก็เชื่อคนที่ออกคุณมาแล้วกัน เพราะว่าคนที่คลอดคุณมาเนี่ย อย่างน้อยเขาไม่ฆ่าคุณหรอก อย่างดีคุณก็เอาตังไปให้เขาใช้ก็เท่านั้นเอง มันก็ไม่ได้มีความอยากได้ใคร่ดีอะไรของพ่อแม่ที่จะมาเอากับลูกที่ เหนื่อยยากลำบากหรอกค่ะมันไม่มีพ่อแม่ที่ไหนที่จะมานั่งพ่อแม่ที่ดีที่ไหนนะคะที่จะมานั่งดึงเอาจากลูกที่ไม่มีอ่ะแต่ถ้าลูกที่มีแล้วไม่ให้พ่อแม่นี่สิคะเราต้องคิดหน่อยว่าเรากตัญญูพอหรือยังเวลามันสั้นนะคะหายใจเข้าไม่หายใจออกเราไม่ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มีน้อยให้น้อยมีมากให้มากแล้วแต่กำลังของใครเราไม่ได้ว่าเพียงแต่ว่าราศีราศีพฤศจิกเออราศีพฤศจิกเนี่ย ไพ่ขึ้นมาแบบนี้เราก็เลย อธิบายตามไพ่ให้ฟังว่า หัวใจของคุณที่เคยสะบักสะบอมเคยโอ้ยนู่นนี่นั่นแล้วคุณมันเกิดที่ตัวคุณทั้งนั้นเลยเนี่ยรักสามทรงสามเศร้าคุณก็ไปแย่งเขามาหรือไม่ถ้าคุณไม่ไปแย่งเขามาคุณก็เป็นมือที่สามของเขาอ่ะคือมันไม่ใช่เป็นเพราะว่า เป็นเพราะว่าอะไรนะเป็นเพราะว่าคนอื่นมันเป็นเพราะตัวคุณคุณสมดุลมันไม่ดีคุณทำไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นตัวเดวิลเนี่ยมันมาเตือนเลยนะคะว่าถ้าคุณทำไม่ถูกคุณก็จะต้องลงนรกลงนรกในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าคุณตายนะไม่ใช่นะคุณก็จะทุกข์ระทมเศร้าหมองโอ้โหทำอะไรมันก็ไม่เกิดมรรคเกิดผลทำอะไรเฮ้ยไหนไพ่บอกว่าดีอ้าวคุณทำชั่วสิ่งดีที่ไหนมันยังไม่เข้ามันต้องรอไปอีกมันต้องเลื่อนไปอีกมันยังไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราทำดีดีให้ครบแล้วมันจะจบที่ความสุขนะคะขอบคุณค่ะ